ครับปักหมุดเลยสามร้อยเก้าสิบสองแถมสามโทนเนอร์นี่หอมหอมแห้งหอมแห้งหอมลาย
สดชื่นอะเหนื่อย
นี่เอาไปพัดท่าหลังหูอย่างได้หมด
เมามาก็แก้แห้งเธอ
งะ งะพี่เขาบอกมาด้วย
พี่ขอกินอีกหน่อยค่ะ
เมาเมามาตื่นเช้ามากินแก้แห้งด้วย
หนูยังไม่ได้กินน้ำ มันสดชื่นมากทุกคน
แนะนำ
มันสดชื่นมาก
เนี่ย
พี่ซีโอบอกว่าธัญญากับเรากินเปลืองสุดแล้วเธอจริงๆ หมดหมดแล้วหมดอีกนะคะ คือกินจริง
สั่งตลอด
กินจริง ใช่กินจริงกินเป็นประจำนะคะ ทุกคนคือขาดไม่ได้เลยก็คือเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นจนว่าผิวจะเป็นกระดาษแล้วเธอ คือเราอาจจะไม่ได้แบบขาวแบบขนาดนั้นแต่คือมันใส
แมนใสขึ้น
มันใสขึ้นนะคะ
เป็นผล
คนก็ทักขึ้นวันหน้าเนี่ย ใสมาก มันจะออกทางหน้าก่อนเลย มันจะออกทางหน้าก่อนเลยนะคะ เห็นไหมมันละลายไวมากอ่ะคน
ช่วยเรื่องอะไรบ้างช่วยเรื่องผม
ผมเล็บ
เล็บ กระดูกผิวนะครับ
แต่หลักๆคือผิวใส ออร่าเธอ
แล้วก็เสื้อเสื้อนี่ก็ช่วยเรื่องผิวด้วย
ใช่ มันคือคอลลาเจนเกรดพรีเมียมนะคะ
สิว สิว
เป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์นะคะ มาจากเกาหลีเด้อ
หนึ่งกระปุกเท่ากับกี่ซองหนึ่งซองครับ
หนึ่งกระปุกก็คือหนึ่งซองค่ะหนึ่งแถมหนึ่งนะคะก็คือ
หนึ่งแถมหนึ่งครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาท
ที่บอกว่าหนึ่งกระปุกแถมอีกหนึ่งซองก็คือหนึ่งแถมหนึ่งนั่นแหละค่ะ เพราะว่าในหนึ่งกระปุกก็มีหนึ่งซองแบบนี้ดูหนูจะเปิดให้ดูนะคะหนึ่งกระปุกคือมีซองแบบนี้นะคะ
แบบนี้ ใช่
ก็คือซองอยู่อย่างนี้นะคะ ก็คือเฮากระเทใส่กันนะแล้วทุกคนเอาไปเฮากระเททอนใส่กันเด้อแล้วก็เอาเก็บใส่กระปุกไว้ดีๆเพราะว่าการความชื้นการหยังเด้อทุกคนนี่มันก็สิได้ไปแบบนี้หนึ่งแถมหนึ่งแต่ว่าโปรที่ทุกคนแบบมากที่สุดก็คือสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ เป็นโปรสองแถมสาม สองแถมสามก็คือสองกระปุกแถมตัวนี้ไปอีกสองซองแล้วก็แถมโทนเนอร์แบบนี้ไปอีกหนึ่งโทนเนอร์ในเกรดพรีเมียมมากๆเลยนะคะ ทุกคนเอาไว้เซตหน้าทำความสะอาดหน้าแบบว่าสิ่งสกปรกใดๆเด้อก่อนนอนเนี่ยก็ว่าไปตื่นเช้ามาก็เซตได้ตัวนี้คนแพ้ง่ายก็ใส่ได้เพราะว่าอ่อนโยนมากๆเลยนะคะ แล้วก็โปรที่แต่ว่าส่วนหลายนะทุกคนถ้าเขาซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไปแล้วอ่ะเขาก็สิกลับมาซื้อเซตใหญ่เลยเป็นหกแถมเก้าเป็นเป็นสิบแถมสิบหางเสียเพราะว่าเขาเจ้ากินกันเบิดบ้านมีผู้ใหญ่มีเด็กน้อยก็ให้เด็กน้อยกินให้ผู้ใหญ่กิน
แมน กินเป็นครอบครัว
แมนเพราะว่าคอลลาเจนเนี่ยมันกินได้เบิดนะคะ ทุกคนมันกินได้เบิด กินได้เบิดบ้านเบิดเฮียน ผู้ใหญ่ผู้เฒ่าก็กินเสริมกระดูกปวดแข้งปวดขาก็กินได้ตัวนี้ เพราะว่าคำว่าคอลลาเจนเนี่ยมาช่วยในเรื่องของปวดแข้งปวดขานั้น กดตะกร้าได้เลยค่ะ กดตะกร้าได้เลยอีหลี
กดตะกร้ายังกดยังกดยังตะกร้ากดยัง
กดได้เลยมันบ่คาวกินง่ายลางคนบอกว่าพ่อกับแม่น่ะเอาไปกินนะติดใจญาติกันกินว่าสั่น
แต่คือเพิ่นเบิ่งไงเห็นก็กดยังกดยัง กด
เออ
กดยังกดตะกร้ายังครับกดยังครับ กดเลยครับกดเลยกดเลยกดยังครับ
กดเลยทุกคนค่ะกดได้เลยนะคะกดได้เลยกดตะกร้าได้เลยนะคะกดชำระด้วยนะคะมีเก็บปลายทางด้วยใครยังไม่พร้อมกดชำระก็มีเก็บปลายทางด้วยนะคะวันนี้กดได้เลยเด้อทุกคนกดสั่งได้เลยนะคะเอาไปลองก่อนนะคะในราคาหนึ่งแถมหนึ่ง
ใช่
หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทแต่ว่าใครที่อยากได้โทนเนอร์ไปนะคะน่ารักน่ารักแบบนี้กลิ่นนมสตรอเบอรี่นะคะทุกคนสั่งโปรสองแถมสามนะคะสั่งโปรสองแถมสามคุ้มมากจะได้แบบนี้ ได้ไปทั้งหมดห้าชิ้นแบบนี้เธอสามร้อยเก้าสิบโคตรคุ้มเลยสามร้อยเก้าสิบโคตรคุ้มเลยตัวนี้กินได้ สิบถึงสิบสี่ วัน boost ผิวไปเลยนะคะเช้าเย็นเช้าเย็นตื่นมาทานตื่นมายังไม่ได้ทานน้ำเปล่ายังไม่ได้ทานอะไรทานคอลลาเจนไปก่อนเลยนะคะทานคอลลาเจนไปก่อนเลยนะคะแล้วก็ก่อนนอนนะคะท้องว่างๆก่อนนอนท้องว่างๆทานคอลลาเจนไปก่อนเลยตื่นเช้ามาผิวก็จะสว่างใสรู้สึกว่าหน้า
ใช่
bright รู้สึกว่าอุ๊ยสดชื่นจังเลยหรือว่าใครที่ ดื่มแอลกอฮอล์ก่อนนอนตื่นมาแล้วแห้งก็สามารถดื่มดื่มคอลลาเจนแก้แห้งได้เพราะว่าตัวนี้ก็จะมีรสชาติที่แบบว่าเปรี้ยวๆหวานๆนะคะทุกคนก็ทำให้สดชื่นด้วยอย่างหนูเนี่ยทำงานมาทั้งวันเนาะทุกคนทำงานมาทั้งวันก็รู้สึกว่าแบบโอ๊ยเหนื่อยๆจังเลยอะไรอย่างนี้ก็จะกรอกปาก
แก้แห้ง
กรอกปากได้เลยนะ
อืม
สามารถกินกรอกปากได้ด้วย
วันนี้วันนี้กรอกปากไปหลายรอบมาก วันนี้
กรอกปากได้ด้วยนะ
วันนี้กรอกปากไปหลายรอบมากเธอ
ไม่คาว ไม่คาว
ไม่ข่าว
อร่อย
เพราะว่าพอเกิดอาการเหนื่อยปุ๊บก็กรอกปากให้ความสดชื่นเพราะว่าไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหนื่อย
กินกับสตรอเบอรี่ไหม
เออ อืม
กับสตรอเบอรี่ไหม
นี่คือเสียง
จิ้มอะไรก็ได้จิ้มกับสตรอเบอรี่ก็ได้เนี่ยจิ้มกับสตรอเบอรี่
ฝนตกเหรอ
ก็ได้จิ้มกับขนมอะไรก็ได้
น้องย่าขายเก่งมากเพราะกินจริงค่ะ
แม่น
อืม
จริงๆครับใครก็
อะไรที่ไม่ทำจริงอะไรที่โกหกมันไม่พูดเก่งขนาดนี้ค่ะ
ใครก็ทักนะ ใครก็ทักว่าทำไมขาวขึ้นขาวขึ้นก็กินคอลลาเจนไปที่ลาวตะกี้ก็ครับคนก็ถามเยอะนะก็บอกว่ากินคอลลาเจน
อืม ค่ะพ่อเด็ก ใช่ อันนี้คือคอลลาเจนนะเทใส่นี่ไม่ใช่เกลือนะคะ
คอลลาเจน
กินได้เนี่ยจิ้มให้เราจิ้มให้กินเนี่ยจิ้มนี่นี่ก็ได้ไปสิบเซียนี่เออเขาจิ้มนี่
เอานี่ เห็นบ่เห็นบ่นี่
จริงทุกคนอร่อยมาก
มิกได้หลายอย่างมาก
ใช่ค่ะกินได้หลายอย่างนะคะทุกคน
จะโรยกับสลัดก็ได้
เอาใส่สลัดผักก็ได้นะคะเฮ็ดไปรวดเฮ็ดไปทั่วเราทุกคนมันกินได้เบิร์ดมันกินได้เบิร์ดใส่กับลาบกับตับหุ้งอย่างก็ใส่ไปรวดอีหลี กินได้ บอยอย่าไปเฮ็ด มันสิความ
เปลือกมัน ถ้าเขาบอกแกแม่แม่เขากิน
กดตะอุ้ย กดตะกร้าได้เลยค่ะทุกคนค่ะกดตะกร้าได้กินดีจริงๆพี่ๆค่ะใครที่ทานไปแล้วเม้นบอกพี่ๆคนอื่นๆที่ เพิ่งเข้ามาหน่อยค่ะเม้นบอกพี่ๆที่เพิ่งเข้ามาหน่อยค่ะว่าทานดีกันจริงหรือเปล่านะคะใครที่เคยทานแล้วนะคะเม้นบอกพี่ๆหน่อยค่ะว่าทานดีจริงหรือเปล่า
ดูรีวิวได้นะห้าดาวทุกคนนะ
ชงครั้งละกี่ช้อนเขาบอก
ดูรีวิวได้ชงครั้งละสองช้อนค่ะหนึ่งแก้วชงครั้งละสองช้อนนะคะหนึ่งแก้วสองช้อนหนึ่งแก้วเท่านี้นะทุกคนที่หนูผสมตะกี้นะหนูใส่สองช้อนนะคะ
ครั้งละสองช้อน สองช้อน สั่งเลยครับธัญญาเขาจะแกะเม็ดให้ให้นะ
บอ
แกะเม็ดให้หน่อย
บอเป็นบ้าตีมาแกะเม็ดสตรอเบอรี่
เอาก็จะเป็นยัง
รักเขา
เออบ่หักบ่
กินดีค่ะใสขึ้นมาก
รักเขาทำเพื่อเขาแกะให้เขา
บ่หักบ่หักก็ต้องแกะให้
ไปเอามีดมาแม่เขา
หน่อย
เอา
ปอกเปียกให้ได้อยู่
บ่แกะเม็ดนี่เขาบ่กินเม็ด
มันแกะเม็ดไม่ได้เป็นบ้าหรอใครจะมาแกะเม็ดสตรอเบอรี่มันไม่มี
นี่นี่จะบอกนี่
โอ้ยบอบ
นี่เบิ่ง
บอ มันไม่ได้กินง่ายแล้ว
นี่ออกไหมนี่
แม่ซื้อแล้วพี่อยู่ญี่ปุ่นอุตการไม่ได้อุ้ยเสียดายจังเลย
ออกไหมนี่ออกนะแกะ ออกนี่วะ ยิ้มฟันเนี่ยแกะแกะ
เจ้าหญิงวุ่นวายกับเจ้าชายสุดหล่ออุ้ย
เห็นไหม ชมชม
วันนี้เขาหล่อจริงสวยจริงวันเนี้ย ธีมเจ้าหญิงเจ้าชายล่ะวันเนี้ย
ทีมเจ้าหญิงเจ้าชาย
น่ารักจุงเบยขอบคุณครับแม่จุงเบย
ครับ
สั่งเลยเลยนะใครอยากถามอะไรถามมาได้เลยนะเพราะว่า พอเย็นนี้ คนเขาซื้อเยอะมาก
ใช่เขาสั่งไปเยอะมาก
ทั่วประเทศทั่วประเทศ
เขาจะขายเป็นแสนซองแล้วนะเธอใครที่ยังไม่ได้กินใครที่ยังไม่ได้สั่งนะคะใครที่ยังไม่ได้กินใครที่ยังไม่ได้สั่งบอกเลยว่าเดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะคะ
กินทั่วประเทศ กินทั่วประเทศ
เดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะคะคอลลาเจนย่าโลคือปังไม่ไหวแล้วนะคะตอนนี้
ของ ของเดิมหมดพอดีสั่งเซตสามร้อยเก้าสิบแล้วค่ะขอบคุณครับ
ปังไม่ไหวแล้วนะคะตอนนี้ทุกคน
เซตแนะนำเลยนะสามร้อยเก้าสิบเซตแนะนำเลย
เซตแนะนำคือสามร้อยเก้าสิบนะคะคือทุกคนค่ะใครที่คิดว่าธัญญากับบาโลอาจจะโกหกก็ได้เอาไปลองก่อนค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทแต่ใครคิดว่ามั่นใจเลยก็เอาเซตสามร้อยเก้าสิบไปลองเลยค่ะแต่ใครที่ลองไปแล้วแล้วชอบติดใจมากๆก็จะมีเซตใหญ่ขึ้นไปอีกก็จะมีเซต
ในโทนเนอร์ด้วย ใช่ หกหกหกแถมเก้า
หกแถมเก้า เออสี่สี่สี่แถมหกหกแถมเกา
สี่แถมหก หกแถมเก้าสิบ้แถมสิบห้า
สิบแถมสิบห้าวันนี้มีหลายเซตมากทุกคนกดตะกร้าได้เลยกดตะกร้าได้เลยนะคะแต่หนูบอกเลยว่าพี่ๆแฟนคลับที่กลับมาซื้ออ่ะซื้อเซตใหญ่กันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นสิบแถมสิบห้าหกแถมเก้าอะไรอย่างนี้เพราะว่ามันคุ้มกว่า
ใช่ ใช่
มันคุ้มกว่ามากๆแล้วราคามันไม่สูง
แม่สั่งแล้วนะสามร้อยเก้าสิบขอบคุณครับ
ราคามันไม่สูงค่ะทุกคนค่ะกดสั่งได้เลยโปรดีมากๆค่ะใช่ค่ะโปรดีมาก
สั่งเลยครับ
ยิ่งใครได้กินแบบเป็นครอบครัวนะคะกดสั่งโปรใหญ่ไปเลยเด้อ
เชื่อว่าใครมีลูกอยู่ที่บ้านกดสั่งไปลูกกินด้วยแน่นอน
ใช่ดีจริงค่ะสั่งเลยใครที่มีลูกกำลังโตเป็นหนุ่มเป็นสาวนะคะสั่งไปให้ลูกสาวลูกชายกิน
เพราะมันอร่อยกินง่าย
ใช่
ได้เลยเพราะว่า
สิวฮอร์โมนฮอร์โมน
ใช่ พวกสิวฮอร์โมนสิวอะไรอย่างนี้นะคะ
มีฮอร์โมนอะไรก็หายหมดนะ
เพราะว่าคอลลาเจนของเรามี zinc
นะ
zinc เนี่ยคือแบบว่าผลิตเองไม่ได้นะคะร่างกายเราอ่ะ
ใช่ร่างกายผลิตเองไม่ได้ต้องเพิ่มเข้าไปนะคะ
อุ้ย
สั่งแล้วนะคะสามร้อยเก้าสิบขอบคุณค่ะสั่งซื้อแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
กดสั่งได้เลยนะคะทุกคนค่ะก สั่งได้เลยนะคะกดสั่งได้เลยนะคะ สูตรเป็นท่านทัดเป็น
ย่าสวยมากเขาบอกสวยแล้ววันนี้ก็สวยสุดๆเลย
สวย วันนี้สวยมาก
สวยมากขอบชอบมากค่ะ รสชาติดีบิงพาร์ยืนหนึ่ง
ใช่คอลลาเจนเป็นเกรดพรีเมียมนะคะทุกคนค่ะไม่มีแป้งไม่มี
โอ้
พูดดีไปแต่อยากแจกได้จากซองหนึ่ง
น้ำตาลเด้อ ไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลนะคะ
ของเราไม่ผสมค่ะ แป้งไม่ผสมค่ะ คอลลาเจนล้วนๆเลยจ้า
มีโปรไหนบ้างคะ
อ่า
หนึ่งแถมหนึ่งนะครับ ในตัวนี้
อ่ะพูดเลยครับปาโลแนะนำโปรหน่อยครับ
สองแถมสามก็คือ
น้องย่าหันไป
ได้อันนี้สองตัว อันนี้สองกระปุกแล้วก็โทนเนอร์ไปเลย
ครับ
อันหนึ่ง
ครับ
ถ้าเซตใหญ่ขึ้นไปอีกก็คือสี่แถมหกนะคะสี่แถมหกก็คือสี่กระปุกนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ตัวนี้สี่ซอง
refill ตัวจริง อ่ารี refill ตัวจริงอีกสี่
สี่ซองก็คือ สี่ซองแล้วก็อันนี้อีกสอง
สอง
นี่
คุ้มคุ้มมาก ใครที่กินเป็นครอบครัวก็แนะนำเลย
ใช
แนะนำเซต่สิบ
แนะนำเซตใหญ่ไปเลย
สิบแถมสิบห้าเลย หรือว่าหกแถมเก้าก็ได้
ใช่
สิบแถมสิบห้านี่มันกินได้นานหลายเดือนเลยนะอาโล
ไอ้เขาอยากกินทั้งครอบครัวไง สั่งไปเลยสิบแถมสิบห้า
โอ้ยเธอมันเธอสั่งเซตสิบสิบแถมสิบห้านี่คือเป็นเซตครอบครัวเลย
กินหมดไปหลายกระปุกแล้วค่ะดีมากรอบนี้สั่งเซตละพันโอ้ขอบคุณครับ
เซตครอบครัวไปเลยเซตแบบยิ่งใหญ่ไปเลยเพราะว่า
โอ้ มีคนสั่งเซ็ตพันด้วย
ได้
อ่า
โอ้โห
ขอบคุณครับ
สุดยอด
ไม่ไม่เพราะว่าคนที่สั่งเซตพันคือคนที่กินประจำแล้วพี่ต้น
โอ้เซ็ตพันมาอีกแล้วจ้า
คือคนที่กินเป็นประจำ
สองแล้วจ้าสามแล้วจ้าเซ็ตพัน
อ่า
อ๋อเซตพัน
นะ
อันนี้คือคนที่เขารอแล้ว
เห็นไหม
รัวๆเลยจ้าเซ็ตพัน
มันหมด อันนี้คือลูกค้าที่กินแล้วหมดแล้วรอแล้วก็คือกินเป็นประจำคือติดใจแล้วแล้วก็รอวันที่พวกเรามา
ใช่